หรือไม่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย
ตายแล้ว นี่ เธอเป็นใครกันเนี่ยฮะ กล้าดียังไง มาฉุดกระชากลากตัวเรามา ท่านรู้หรือไม่ว่าเราเป็นใคร
ก็รู้แต่ว่าเป็นเจ้า แต่ต้อง ขอโทษแล้วก็ขออภัยจริงๆองค์หญิงไม่เจ็บตรงไหนใช่ไหม
อย่ามาตบหัวลูกนะ ท่านคิดว่าเราโง่หรือยังไงฮะ ท่านฉุดกระชากลากเรามา แน่นอนว่าท่านต้องไม่ใช่คนดีเป็นแน่ แต่บอกเราหน่อยได้ไหม ว่าหลังของท่านนั้น ไปโดนอะไรมาเล่า
หลังที่องค์หญิงเห็นอยู่ มันเป็นการเฆี่ยนตีของพ่อ ทุกครั้งทุกคราที่พ่อ ใช้ให้แดงออกปล้น ไม่มีครั้งไหนเลยที่แดงจะออกปล้นพ่อก็เลยตีแบบนี้แหละแต่ครั้งนี้ ที่แดงต้องทำแบบนี้ที่ต้องมาฉุดองค์หญิงแบบนี้ เพราะว่าพ่อขู่ว่าจะฆ่าแม่ของแดง แดงไม่มีทางออกจริงๆต้องขอโทษด้วยนะองค์หญิงนะ แดงขออภัยจริงๆเลย
เอาจ้ะ ถ้าหากว่าท่านไม่ได้มีเจตนาร้าย หญิงจะไม่ถือโทษโกรธท่านก็แล้วกัน เอาอย่างนี้ไหม เดี๋ยวหญิงจะไปรักษาทำแผลให้ แล้วแดงก็กลับบ้านไปนะ อย่าจี้ปล้นแบบนี้อีกมันไม่ดี
องค์หญิงใจดีจริงๆเลย สิ่งที่แดงทำมันเป็นสิ่งที่ผิดแล้วแดงก็ตั้งใจแล้ว ว่าแดงจะปล่อยตัวองค์หญิงกลับไป
จะปล่อยตัวแต่ไม่ปล่อยมือเลยนะ
แต่ก็มือนิ่มๆแบบนี้ก็จะปล่อยไม่ลง
อย่าเจ้าชู้
นะ
เจ้าชู้นะแก ไม่รู้ อย่านะ
โอ้คนดีฟังคำพี่ออดอ้อนพี่มาขอวิงวอนฟังพี่ก่อนได้ไหม พี่รักเดียว ไม่ยุ่งเกี่ยวกับหญิงใด ห่วงห่วงเท่าดวงฤทัยพี่จึงได้ เอ่ยน้ำคำ
คารมของพี่ช่างคมยิ่งนักที่เหลือพระเอกสุดที่รักน้องยังไม่อยากจะช้ำไม่อยากจะลองกับพวกนักร้องนักรำหากวันน้องคำกลัวจะต้องช้ำไทย
โอ้แม่คุณเป็นบุญของพี่ยิ่งนักอยากจะถามอยากจะทักให้สุดที่รักได้มั่นหมา ย เป็นคู่ชีวาเปรียบเหมือนตาที่รักยายเปรียบเหมือนบ่าวที่รักนายแม้ใกล้ตายจะไม่ห่างตา ใจพี่เหมือนเพชรเหมือนจะเด็ดที่รักกันทาเหมือนอีเหนารักบุษบาเหมือนดังสีกา อยู่คู่ กัน
ต้องอยู่คู่กันนะ
ต้องอยู่คู่แบบนี้ โอ้คนดีฟังคำพี่อ่อนอ่อน
ทำไมคะ
พี่มาขอวิงวอนฟังพี่ก่อนได้ไหม
อ้อนไปทั่วอย่างนี้ไง
พี่รักเดียวไม่ยุ่งเกี่ยวกับหญิงใด
ไม่ต้องอ้อนเยอะเขาหลงกันหมดแล้ว
ห่วงห่วงทั้งดวงฤทัยพี่จึงได้เอ่ยน้ำคำ
ฟังคารมของพี่ช่างคมยิ่งนักนี่หรือพระเอกสุดที่รักน้องยังไม่อยากจะช้ำไม่อยากจะ กับพวกนักร้องนักรำหากตัวต้องช้ำกลัวจะต้องช้ำ
โอ้แม่คุณเป็นบุญของพี่ยิ่งนัก อยากจะถามอยากจะทักให้สุดที่รักได้มั่นหมาย เป็นคู่ชีวาเปรียบเหมือนตาที่รักยายเปรียบเหมือนดาวที่รักนายแม้ใกล้ตายจะไม่ห่างตา ใจพี่เหมือนเพชร เหมือนจะเด็ดที่รักกันทา เหมือนอีเหนารักบุษบา เหมือนดังสีดา อยู่คู่ กัน ฝากเนื้อฝากตัวกับพ่อแม่พี่น้อง
น่ารักอยู่แล้ว
ชมจากพระเอกนางเอกแนวหวานกันไปแล้ว